นะครับเขาบอกว่าเนี่ยผมเนี่ยรองอันดับหนึ่งแล้วเนี่ยอยู่ดีๆมาให้ผมออกจากราชการเนี่ยโดยไม่ฟังความเห็นของคณะ พนักงานสอบสวน นะกฎหมายเขาตำรวจเขาบอกว่า ถ้าจะให้ผมออกก็ต้องฟังความเห็นของคณะพนักงานสอบสวนก่อน ถ้าไม่ทำแบบนี้มันกระทบสิทธิ์ผมนะ นะเป็นใครก็ต้องต้องฟ้องอ่ะเออนะใครไม่เป็นผมไม่รู้ว่ามันมันเจ็บปวดขนาดไหนอะไรทำนองนั้นนะผมฟังฟังแล้วก็แปลมาประมาณนี้ นะก็พี่โจ๊กก็อย่ามาฟ้องผมเลยนะนะครับอ่าพอฟ้องผมเสร็จผมติดคุกไปแล้วเนี่ยใครจะมาไลฟ์สดนะ เอฟ ซี ผมเนี่ยไม่รู้จะไปฟังใครเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็พี่โจ๊กก็บอกว่าผู้ทำนองนะครับถ้าเป็นกูถ้าใครไม่เป็นกูก็ไม่รู้แล้วกูเจ็บปวดขนาดไหนกูจ่อคิวขึ้นผบตรแล้วเนี่ยนะรองอันดับหนึ่งคนต่อไปเนี่ยรักษาการผบตรก็ต้องกูอ่ะนี่ผมพูดในแนวแนวผมนะแกไม่ได้พูดหยาบขนาดนี้ผมมันสันดานหยาบช้าอยู่แล้ว นะเพราะอะไรเพราะแกรองอันดับหนึ่ง สมมติไม่มีกิตติรัตน์นะนะกิตติรัตน์กับบิ๊กบิ๊กบิ๊กอะไรเขาเรียกบิ๊กต่าย เนี่ยก็ต้องเป็นบิ๊กโจ๊กเพราะฉะนั้นคนพวกนี้ดันมาให้กูออกจากราชการซะก่อนกูก็เสียโอกาสกระทบสิทธิ์กูเนี่ยแปลแล้วเป็นอย่างนั้น แกก็บอกเอ้าแม่กูเห็นตำแหน่งอยู่แล้วผบตรนี่กูแต่งตัวรอนะแทนที่จะเป็นกูกลับกลายเป็นกิตติรัตน์ซะ นะสุรเชษฐ์ก็เลยมีความรู้สึกว่าให้แบบนี้ไม่ได้รับความเป็นธรรมอยู่ดีๆมาให้กูออกได้ยังไงล่ะ นะเอออาจารย์วิษณุกฤษฎีกาก็บอกแล้ว นะว่าการให้กูออกนี่มัน นะทำไมอ่ะมันไม่ชอบด้วยกฎหมายต้องฟังคณะพนักงานสอบสวนก่อนไม่ใช่ส่งตัวกูกลับปุ๊บ นะวันเดียวกันตั้งคณะกรรมการสอบสวนกูปั๊บ หลังจากนั้นอีกคำสั่งหนึ่งก็ไปไงให้กูออกปั๊บให้กูออกเลยกูก็รับไม่ได้ทำไมทำใจไม่ได้น่าจะเว้นสักเจ็ดวันอะไรทำนองนั้นอันนี้ผมผมคิดเองนะไม่ใช่ความคิดของบิ๊กโจ๊กเลยผมขอพูดแทนบิ๊กโจ๊กเนี่ยแนวๆเนี้ยแกก็บอกว่าส่งตัวกูกลับ แล้วก็ตั้งกรรมการสอบกูแล้วก็ไล่กูออกเลยวันเดียวคำสั่งแม่งออกสามฉบับเร่งรีบเหลือเกิน เนี่ยอยากจะเป็นผบตรกันหรือไงอะไรทำนองนี้แหละ นะครับอันนี้ก็คือเท่าที่สรุปแล้วก็พี่โจ๊กแกก็พูดประมาณนี้แหละ นะครับก็ธรรมดาครับตำแหน่งแม่งมีตำแหน่งเดียว ใครๆแม่งก็อยากจะเป็นผบตรเพราะอะไรหนึ่งตำแหน่งใหญ่โตสองผลประโยชน์แม่งก็มหาศาลส่วนผลประโยชน์ในทางดีหรือทางร้ายก็พี่น้องประชาชนแม่งก็มโนกันแล้วกัน มีผบตรคนไหนบ้างแม่งมีเงินต่ำกว่าพันล้านมีไหม นะครับใครเป็นผบตรแล้วมีเงินต่ำกว่าพันล้านไหม เออผมว่าไม่น่ามีนะทุกคนแม่งอย่างน้อยๆต้องเป็นพันล้านเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าหนึ่งอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งบ่อยนะครับเช่นเดือนละสองครั้งถูกรางวัลที่หนึ่งบ่อยนะครับสองครอบครัวอาจจะร่ำรวยนะสาม ได้รับมรดกนะครับ ได้รับมรดกนี่หมายถึงว่ามรดกโดยชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่าเราไม่รู้ก็พี่น้องประชาชนคิดดูว่าทุกคนแม่งก็ต้องมีเป็นพันล้านน่ะ นะครับแต่ละคนนะบิ๊กโจ๊กเนี่ยผมว่าแม่งผมว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยผมว่าน่าจะมีเป็นพันล้าน นะอ่าเพราะว่าตำแหน่งใหญ่ๆเนี่ยส่วนใหญ่ดวงจะดีถูกหวยทุกวัน นะถูกหวยเดือนละสองงวดเนี่ยเกือบร้อยล้านแล้วนะปีนึงก็พันล้านแล้วเพราะคนไปทำงานอยู่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นใหญ่เป็นโตมันน่าจะมีเป็นพันล้านใครๆก็อยากจะเป็น เพราะอำนาจแม่งเยอะทำนู่นทำนี่จับก็ได้นะจับจับก็ได้ไม่จับก็ได้บางคนก็ไปตั้งคำถามจับก็ได้ตังค์ไม่จับก็ได้ตังค์เอ้ยอย่าไปใช่นะมันพูดเล่นกันอย่าไปยืนยันเดี๋ยวเขาจะมาฟ้องกูอีก นะนะครับจับก็ได้ตังค์ไม่จับก็ได้ตังค์อันนี้เขาเขาลือกันนะเราก็ไม่รู้ว่า เราไม่รู้ว่าคุยกันในในวงเล่าอะนะ นะครับก็เล่าให้เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์พี่เดย์ด้วยเคาะเคาะหน่อยอ่าเคาะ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 หัวใจหน่อยนะ นะเคาะให้พี่เดย์หน่อยครับกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าไม่กดแม่งก็กัด นะจัดรายการทางโซเชียลนี่แม่งไม่ใช่ง่ายนะ ต้องช่วยกันนะกดไลค์กดแชร์กันไปพี่เดย์แม่ก็พูดตรงไปตรงมาแต่ผมไม่กลัวใครมาฟ้องร้องหรอกไม่กลัวพี่โจ๊กอะไรจะมาฟ้องร้องเพราะอะไรเพราะว่าทุกวันนี้ผมก็พูดกลางๆผมก็บอกแล้วพี่เจ๊พี่โจ๊กเนี่ยแกซวยเพราะอะไรเพราะแกโดนออกหมายจับ เพราะแกโดนออกหมายจับเรื่องไอ้ฟอกเงินเนี่ยศาลอาญาปุ๊บเนี่ยเขาก็เอาไอ้หมายจับเนี่ยมาเป็นเหตุในการที่ให้แกออกจากราชการง่ายนิดเดียว เรื่องนี้แม่งไม่มีหาอะไรซับซ้อนเลยก็ง่ายๆนะก็พี่โจ๊กยังดันไปเดินเกมพลาด ดันไม่ไปพบพนักงานสอบสวนไม่รู้ใครเป็น ที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายก็ไม่รู้ดันไปแนะนำให้แกนะ ไม่ไปพบตำรวจไม่ไปพบศาลอะไรต่างๆเนี่ยนะแต่สุดท้ายก็เป็นไงออกหมายจับพอออกหมายจับเขาก็เอากระดาษแผ่นเดียวเนี่ยแนบไปเลยแล้วก็ต้องคดีอาญาแล้วเข้าหลักเกณฑ์ตามมาตราหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดประเด็นแม่งมีอยู่แค่นี้ แล้วเสร็จแล้วก็ให้ออกเลยวันนั้นไม่ต้องไปรอถามใครนะ เพราะอะไรเพราะว่าเขาก็มองว่าพอศาลออกหมายจับเพราะการจะออกหมายจับเนี่ยวิอาญามาตราหกสิบหกเขาบอกว่าต้องมีพยานหลักฐานพอสมควรว่าน่าจะได้กระทำความผิด อันที่หนึ่งนะสอง โทษจำคุกมากกว่าสามปีเขาเรียกคดีอาญาร้ายแรงสาม ไม่มาพบพนักงานสอบสวนก็สันนิษฐานว่าหลบหนีเขาเอาแค่นี้เขาก็ออกหมายจับพี่โจ๊กแล้ว นะพอได้หมายจับมาเขาก็แนบเลยครับส่งกองคดีส่งกองกฎกองคดีกองวินัยกองกฎหมายมันมีอยู่สองกองกองคดีกับกองวินัยเรื่องไงภาษาตำรวจนะ นะครับก็ก็ชงเลยชงไปให้ใครอ่ะ พี่ตายพี่ตายก็คือรองผบตรลำดับที่สอง พอมาถึงปุ๊บก็เซ็นปั๊บออกเลยนะ นะเข้าตำรา นะครับมีมึงไม่มีกูนะนะครับเพราะฉะนั้นพี่โจ๊กนี่เบอร์หนึ่งส่วนพี่ต่ายเบอร์สองเบอร์สองแม่งก็เซ็นเลยครับให้เบอร์หนึ่งออกจากราชการไปก่อนเพราะไม่มีเบอร์หนึ่งกูก็เป็นเบอร์หนึ่งก็แค่นั้น แม่งไอ้ละครน้ำเน่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติแม่งก็มีอยู่แค่นี้ นะแผนประทุษกรรมแม่งกับพื้นๆไม่ต้องไปคิดหาแล้วสลับซับซ้อนบางคนบอกอะไรเนี่ยเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดไม่มีหาอะไรเรื่องพื้นๆเนี่ย ผมอยากจะพูดกับพี่น้องประชาชนที่เป็นชาวบ้านทั่วๆไปเนี่ยฟังพี่เดย์พูดนะ ข้อมูลที่กูได้มาแม่งก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรแล้ว นะโจ๊กก็อยากเป็นผบตรต่ายก็อยากเป็น นะเอ่อแล้วก็ต่อศักดิ์ก็อยากเป็นแต่ต่อศักดิ์นี่เป็นไงเส้นเขาใหญ่ก๋วยจั๊บ เลื่อนไหลตำแหน่งก็ปุ๊บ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 ยิ่งกว่าจรวดนะ นะก็จากพันเอกก็ขึ้นมาเป็นพลเอกในระยะเวลาสั้นๆเพราะว่าเส้นเขาใหญ่อันนี้ต้องยอมรับ ไอ้เรื่องเขาเส้นใหญ่พี่ชายเขาใหญ่นี่จริงอ่ะแล้วเขาก็ปึ๊บปั๊บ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 นะข้ามหลักกงหลักเกณฑ์อะไรต่างๆมันทำได้มีกฎหมายเปิดช่องก็ทำได้เขาก็ขึ้นมาเป็นผบตรทั้งๆที่เขาอาวุโสน้อยสุด นะครับนะบอกแล้วการเป็นผบตรหนึ่งเส้นต้องใหญ่ตั๋วต้องมีตังต้องพร้อม บารมีต้องพร้อมกับขึ้นมาเป็นใหญ่ นะครับพอเป็นใหญ่ผู้ก็เริ่มมีการขัดแย้งกันแล้ว ระหว่างต่อศักดิ์กับ สุรเชษฐ์ นะ ก็ว่ากันไปธรรมดานะฮะทุกคนแม่งก็อยากเป็นใหญ่ทั้งนั้น นะครับก็ตอนนี้แม่งก็ทะเลาะกันไปทั้งโจ๊กทั้งทั้งต่ายครับนะเดี๋ยวนี้แม่งโจ๊กมีต่ายมีเต่าเต่านี่ก็รองผู้บัญชาการ นะเอ่อก็ไม่ค่อยจะชอบ ชอบเอ่อโจ๊กเท่าไหร่หรอกดูจากการให้สัมภาษณ์แม่งก็พอรู้แล้ว นะเออไม่เอ่ยชื่อก็พอจะรู้แล้วว่าหมายถึงใครอะไรต่างๆเนี่ยนะคือลักษณะอาการก็แม่งไม่ชอบกัน เหตุผลง่ายๆก็แม่งกับคนละพวก นะเออเป็นตำรวจด้วยกันแต่แม่งคนละพวกอ่ะ นะเหมือนอยู่พรรคการเมืองแม่งคนละวงเพราะนั้นแม่งก็ไม่ชอบกัน ส่วนจะไม่ชอบกันด้วยเหตุผล การปฏิบัติหน้าที่ คนหนึ่งเป็นตำรวจน้ำดีอีกคนเป็นตำรวจน้ำเสียหรือไม่อันนี้กูก็ไม่รู้หรือว่าผลประโยชน์แม่งขัดกัน นะเอ่อหรือยังไงกูก็ไม่รู้แต่ก็พี่น้องประชาชนคิดว่าตำรวจที่แม่งทะเลาะกันอยู่เนี่ยบิ๊ก ต่อศักดิ์บิ๊กต่ายกิตรัตน์อ่าบิ๊กเต่า ชื่ออะไรวะพลตำรวจตรีอ่าอะไรก็จำชื่อไม่ได้แล้วแล้วก็อ่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยแม่งทะเลาะกันเรื่องอะไรพี่น้องครับ นะแต่หลายคนก็ผมไปอ่านคอมเมนต์ก็บอกน่าจะทะเลาะกันเรื่องผลประโยชน์ อ่าหรือเปล่าผมก็ไม่รู้แม่งทะเลาะกันเรื่องอะไรแต่ผมว่าแม่งไม่ได้ทะเลาะกันเรื่องผลประโยชน์ของประชาชนนะ ผมดูแต่ละคนแม่งก็จะพูดว่าไอ้คนนี้กลั่นแกล้งกูกูกลั่นแกล้งมึงผมดูแล้วที่แม่งทะเลาะกันนะในสำนักงานตำรวจแห่งชาติคือมึงทะเลาะกันเรื่องอะไรมึงอยากเป็นใหญ่ ถ้าถามผมนะแม่งอยากเป็นใหญ่เป็นโตไปนะจุกรู เท่าที่ผมดูนะครับจริงเท็จยังไงกูไม่รู้แต่กูอ่านดูจากที่มันพูดกันด่ากันไปด่ากันมามันไม่เห็นพูดถึงประชาชนเลย นะบางคนบอกแม่งเห็นหัวประชาชนไหมแม่งนั่งทะเลาะกันไปทะเลาะกันมานะเศรษฐาก็เลยย้ายแม่งทั้งสองคนนะ นะทั้งต่อศักดิ์ทั้งโจ๊กอะไรต่างๆเนี่ยนะทะเลาะกันดีนะ นะนะเข้าทางตายเลยกิตรัตน์เออมึงทะเลาะกันกูก็ไปรักษาการนะสามสี่เดือนสักพักนึงเอาอยู่ดีๆมีอีกคนหนึ่งมาใหม่ครับชื่อวิษณุเครืองามจุกรู นะประธานกฤษฎีกาคณะสงฆ์ อยู่ดีๆครับไม่มีใครถามครับ แต่ดันไปตีความว่ากระบวนการขั้นตอนในการให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไม่ชอบ ไม่มีใครถามเลยแต่ว่าอาจารย์วิษณุ ฉายาเนติบริกรบางคนก็ไปเรียกท่านว่าศรีธนญชัยอย่าไปเรียกท่านอย่างนั้นเลยเรียกว่าเนติบริกรก็พอแล้ว นะอย่าไปเรียกว่าศรีธนญชัยเลยนะครับอ่านะ อ่านะแต่ท่านไม่ว่าท่านไม่ฟ้องใครท่านแก่แล้วเดินจะไม่ไหวแล้วไหนจะล้างไตวันละสิบชั่วโมง วันหนึ่งมียี่ยี่สิบสี่ชั่วโมงล้างไตไปสิบชั่วโมงแล้ว ผมก็เคยเรียนกับแกนะอาจารย์วิษณุเนี่ยแกเป็นคนที่เขาเรียกพลิ้วไหว เปรียบเหมือนน้ำนะครับน้ำเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนไปตามอ่าเปลี่ยนไปได้ตามรูปแบบของภาชนะ นะเอ่อถ้าสมมติภาชนะเป็นสี่เหลี่ยมน้ำก็เป็นสี่เหลี่ยม นะเป็นขวดก็เป็นทรงกลมทรงกระบอกเพราะนั้นเอ่ออาจารย์วิษณุอาจารย์ผมเนี่ยแกเป็นคนที่ทำได้หมดอ่ะ บางคนก็กล่าวหาว่าแกทำผิดให้เป็นถูกไม่ใช่ละครับ นะแกมุมมองทางกฎหมายที่แตกต่างกัน ทำถูกให้เป็นผิดอะไรต่างๆไม่ใช่ครับอย่าไปว่าแกนะผมไม่อ่านแล้วชอบว่าแกนะแกเป็นคนที่เขาเรียก ตีความกฎหมายให้กลมกล่อมนะครับเคยเคยกินค็อกเทลไหมเวลาเราผสมเหล้าผสมอะไรเนี่ยโซดาเท่านี้เหล้าเท่านี้น้ำเท่านี้ นะคืออาจารย์วิษณุเนี่ยแกเป็นนัก ค็อกเทลเลยผสมนั่นผสมนี่กลมกล่อม นะบางคนบอกติดคุกเนี่ยไม่รอดแน่พออาจารย์วิษณุมาปุ๊บเป็นไงดีขึ้นทันทีเลย อย่างเช่นเศรษฐาเนี่ย ก็ต้องจ้างแกมาเป็นที่ปรึกษาเพราะอะไรทนายทั้งประเทศแม่งเยอะแยะ แต่ทนายหรือนักกฎหมายที่แม่งจะเป็นแบบวิษณุเนี่ยไม่มีหรอก ยากแก